สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกสักรุ่นนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งมาให้ศึกษากันครับ เป็นพระรูปหล่อ อ่าวัดทุ่งน้อยนะครับ พิมพ์พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับ ซึ่งสร้างเมื่อพศสองห้าสามเก้านะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นพระที่น่าใช้มากครับ และก็น่าอาราธนาติดตัวมากครับสำหรับผมนะผมชอบพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเกือบทุกรุ่นนะครับ รุ่นปืนแตกรุ่นฟ้าคำรณวัดทุ่งน้อยผมก็ชอบสะสมนะครับ ซึ่งตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมผมมีเยอะนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมีไม่มากแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาให้เพื่อนเพื่อนมาได้ศึกษาและแบ่งปันเช่าหากันนะครับในราคาไม่สูงนะครับ ซึ่งสามารถเช่าหาได้ครับ เรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกเป็น เป็นพระที่ได้มาสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ ลักษณะการการพิจารณาครับ ก็คือเราเริ่มแรกเนี่ย พระรูปหล่อเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องจำจดจำหุ่นให้ได้นะครับ จดจำหุ่นให้ได้นะครับ แล้วก็แล้วก็ลักษณะผิวพระเนี่ย พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยวัดทุ่งน้อยเนี่ยพระเนี่ยสร้างจาก โลหะเก่านะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นโลหะเก่า และก็จะมีปลอกกระสุนปืน ซึ่งเป็นโลหะผสม ซึ่งเป็นโลหะใหม่ผสมด้วยนะครับ ซึ่งทำให้พระเนี่ย ก็เก่าระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าสร้างเมื่อ สองห้าสามเก้า นี่เอง ครับ แต่ที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย รุ่นนี้ เขาจะถอดหุ่นมาจาก พระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตายุคเก่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยหุ่นพระเนี่ยจะคล้ายๆพิมพ์ขี้ตายุคเก่านะครับ แต่ขนาดจะเล็กกว่านิดนึงครับ เพราะถอดหุ่นมาครับ ลักษณะการการพิจารณา พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะก็จะพิจารณาเรื่องความคมของพิมพ์พระเป็นหลักนะครับ แล้วก็หุ่นหุ่นต้องจำจดจำหุ่นนี้ให้ได้นะครับ ที่สำคัญหุ่นเนี่ยสำคัญมากครับ แล้วก็พระรูปหล่อเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ เราก็มาดูตามซอกส่วนลึกต้องมีความคมนะครับ โดยเฉพาะที่คางเนี่ยเห็นไหมครับ ต้องมีความคมมากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับชายสังกะสีด้านนี้สี่เส้นเหมือนกับรุ่นปืนแตกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ขีดเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดจุดจุดหนึ่งนะครับเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ แล้วแข้งตุ่มนะครับเขายุบ ตรงนี้ก็เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ ลักษณะพื้นผิวนะ ถ้าถ้าดูพื้นผิวนะครับ ต้องไม่ราบเรียบเสมอกัน เพราะเป็นพระหล่อถูกไหมครับ มีวรรณะอ่อนแก่ ถ้าพลิกหาแสงครับ ไม่ราบเรียบเสมอกัน มีวรรณะอ่อนแก่นะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระ พระแท้นะครับ ซึ่งซึ่งเราจะจดจำได้ก็เมื่อเราได้ส่องพระแท้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ผิวต้องไม่ราบเรียบเสมอกันนะครับ นี่นี่คือรอยประกบเบ้านะครับรอยประกบเบ้า เห็นไหมครับ พระองค์นี้หล่อได้ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ แต่ก็แต่ก็รายละเอียดก็ ถือว่าสวยมากครับพระองค์นี้ ที่ฐานพระนะครับ ที่ฐานพระเนี่ยพระองค์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบ้ากระดกใช่ไหมครับ ก็จะมีรอยเขาเรียกอะไรนะ ลักษณะการหล่อนี่เหมือนเหมือนกับหลวงพ่อเงินยุคเก่านะครับ ก็จะมีเม็ดเกินตามใต้ฐานด้วย ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะมีการแต่งตำใบบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ องค์แรกนะครับ ผ่านไป มาดูองค์ที่สองครับ องค์ที่สองก็ถือว่าเป็นพระที่หุ่นสวยงามครับ มันหุ่นเดียวกันเลยเห็นไหมครับ ลักษณะพื้นผิวไม่ราบเรียบเสมอกันเห็นไหมครับ ชายสังกติด้านนี้สี่เส้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราพลิกมาดูที่ที่ที่คางเนี่ยครับ ต้องมีความคมนะครับ ซึ่งซึ่งลักษณะ ของที่ถอดเลียนแบบเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่คมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับ นี่ครับรอยประกบ รอยประกบเบ้านะครับ เห็นไหมครับ ก็จะต้องเห็นรอยประกบเบ้าด้วยครับ ปล้องนี้ด้านหลังถอดได้คมมากครับ พื้นผิวต้องไม่ราบเรียบเสมอกันเห็นไหมครับ ต้องไม่ราบเรียบเสมอกันนะครับ มีวันหน้าอ่อนแก่นะครับ แบบพระแท้นะครับ ที่ฐานพระองค์นี้เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเบ้ากระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเม็ดเกิน เห็นไหมครับ แล้วก็มีการแต่งตะไบบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความพิเศษก็คือ พระองค์นี้ น่าจะหล่อแล้วก็เบ้าน่าจะแตกแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นลักษณะการแตกของเบ้า ซึ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ สวยจริงครับองค์นี้ อีกองค์นะครับ อีกองค์นี้จะเป็นเนื้อแก่ น่าจะแก่ทองเหลืองครับ หรือแทแก่ปลอกกระสุนปืนนะครับ แต่ลักษณะหุ่นจะเหมือนกันเห็นไหมครับ ฟอร์มหุ่นจะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ ฟอร์มหุ่นจะแบบเดียวกันเลย ดูง่ายครับ วิธีการพิจารณาก็เหมือนกันนะครับพระองค์นี้หล่อได้คมชัดมากครับทุกสัดส่วนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกตามีขี้ตาเห็นไหมครับ เรามาดูที่คางครับ คางก็มีความคมเห็นไหมครับ ชายสังกติด้านนี้สี่เส้นครับ ผิวพระเนี่ย มีลักษณะไม่ราบเรียบเสมอกันนะมีวันหน้าอ่อนแก่นะครับ พระองค์นี้มีคราบขี้เบ้าให้พิจารณาด้วยนะครับ สวยมากครับ เห็นไหมครับ นี่ครับรอยประกบเบ้า โอเคนะครับ ด้านหลังของพระองค์นี้ก็ถอดได้คมชัดนะครับ ดูที่ฐานนะครับ ที่ฐานพระองค์นี้แต่งผ่านการแต่งน้อยมากครับ เป็นเบ้ากระดกใช่ไหมครับ ลักษณะมีเม็ดเกินอยู่ทั่วไป เห็นไหมครับ สวยจริงๆครับ องค์ที่สามนะครับ มาดูองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นี่ผมเข้าใจว่าน่าเป็นเนื้อแก่ทองนะครับ คือเนื้อมีมีส่วนผสมของทองคำอยู่ด้วยปลายพระออกแดงหน่อยๆนะครับ แต่ลักษณะหุ่นก็เป็นหุ่นเดียวกันเห็นไหมครับ หุ่นเดียวกับสามองค์ที่ผ่านมาครับ เนี่ยครับเนี่ยชายสังกติด้านนี้เป็นหลุมนิดนึงเห็นไหมครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ แข้งตุ่มนะครับ เข่ายุบเห็นไหมครับ โอเคนะครับไอ้ชายสังกติด้านนี้สี่เส้นเห็นไหมครับ สวยครับองค์นี้ แล้วก็ถ้าเราเราดูตามส่วนลึกนะครับเอาพระองค์นี้ยังมีคราบขี้ว่าวให้พิจารณาเห็นไหมครับคราบขี้ว่าวนี่คือคราบขี้ว่าวนะครับ ดูง่ายมากครับ ครับนี่ครับ รอยประกบเบ้าก็เนี่ยครับเห็นไหมครับรอยประกบเบ้า เห็นชัดเจนเลยครับ ด้านหลังพระองค์นี้ถอดได้คมชัดครับแต่มีตำหนิอยู่ที่เศียรของท่านนิดนึงอาจจะหล่อไม่เต็มนะครับ แต่ถือว่าพิจารณาง่ายครับ ใต้ฐานเนี่ยผ่านไม่ผ่านการแต่งตะไบน้อยมากเห็นไหมครับเพราะมันเป็นเบ้ากระดกแล้วก็ยังมีเม็ดเกินให้เห็นเห็นไหมครับ นี่คือเม็ดเกินนะครับ สวยจริงๆครับ อีกองค์นะครับ อีกองค์นี้ถือว่าองค์นี้เป็นเนื้อที่จัดมากครับผ่านการใช้มาหนักพอสมควร แต่ว่ายิ่งผ่านการใช้มาหนักเนี่ยผมว่ายิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ พระองค์นี้พูดถึงถ้าสภาพรวมก็คือสภาพเดิมเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับถอดได้คมชัดเห็นไหมครับถ้าดูที่คางเห็นไหมคางมีความคมชัด ชายสังกติด้านนี้สี่เส้นเหมือนกันเนี่ยครับพิมพ์ขี้ตา ตรงนี้ ตัวองค์นี้ตุ่มตรงนี้มีนิดเดียวไม่มากแข้งตุ่มเขายุบ ก็เห็นติดจางๆนะครับ ซึ่งการหล่อเนี่ยการหล่อของพระองค์นี้มันมันขึ้นอยู่กับการหล่อแต่ละองค์นะครับ บางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะขาดบ้างบางส่วนนะครับเราต้องพิจารณาหุ่นเป็นสำคัญนะครับ เห็นไหมครับชายสติด้านนี้ก็สี่เส้นเหมือนกัน นี่ครับรอยประกบหุ่นรอยประกบเบ้านะนี่คือรอยประกบเบ้า พระองค์นี้ด้านหลังถอดได้ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พิจารณาง่ายครับ เพราะเนื้อโลหะเนี่ยก็ฟ้องอยู่แล้วครับ พิจารณาง่ายจริงๆนี่ครับรอยประกบเบ้า โอเคพระองค์นี้ผ่านการแต่งตะไบมาไม่มากครับ เพราะเนื้อจัดมากครับจึงทำให้พระองค์นี้พิจารณาแล้วก็มีเสน่ห์ อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมมีด้วยกันอยู่ห้าองค์นะครับผมมีด้วยกันอยู่ห้าองค์ โอเคนะครับผมมีด้วยกันอยู่ห้าองค์ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากได้ไว้บูชานะครับผม ผมยินดีแบ่งปันให้องค์ละแปดร้อยบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับแบ่งได้นะครับ คนไหนทักมาก่อนแล้วก็สามารถเลือกองค์ไปได้ก่อนนะครับ สามารถเอาไว้บูชาติดตัวได้ครับ เพราะว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์ขี้ตาเนี่ยวัดทุ่งน้อยปัจจุบันนี้ผมว่าเริ่มหายากแล้วนะครับ โดยเฉพาะพระที่ หุ่นสวยๆฟอร์มดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พิจารณาง่ายแบบนี้ผมว่าหายากแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไว้บูชานะครับ ทักมาได้เลยครับ ผมจะทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ องค์ละแปดร้อยบาทรวมส่งไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีอย่างนี้ คลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอให้เพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมได้พระดีๆมา ผมก็จะมาไลฟ์ แบบนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ และเพื่อนได้ตัดสินใจเช่าหาบูชาได้นะครับ ขอบคุณครับ ในการเก็บพระเนี่ยครับ เราเก็บพระแท้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าพระแท้เนี่ยจะมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าเราถ้าเราได้ติดตัวหรือบูชาพระแท้เนี่ย ผมว่าผมว่าดีนะครับ เพราะว่าเพราะว่าทำให้เราเนี่ยนึกถึงสิ่งดีๆ แล้วก็ไม่ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ การแขวนพระแท้นี่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ